สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง BOB Graduation หรือว่าบ๊อบทุยกลางนะ ได้รับเกียรติจากคุณเล็กนะครับคุณเล็กใช่ไหม คุณเล็กนครปฐมนะศาลายาใช่ไหม ก็ก่อนที่จะตัดซอยผมฉีดพ่นแอลกอฮอล์หลับตาพี่ฆ่าเชื้อกันก่อน นะครับนี่นะครับ ไปที่ศีรษะลูกค้านะครับ ก่อนที่จะซอยผมก็ให้อะไร นะครับให้ ใส่ ให้อาหารผมก่อนเติมอาหารผมเข้าไปครับ ที่ปลายปลายผมเลยนะ ให้มันเลื่อนหน่อยครับ ผมลูกค้าอะไรไม่ให้เสียนะครับผมผ่านการทำเคมีมาเนี่ย จะลื่นเราจะได้ทำงานง่ายหน่อย นะครับคุณเล็กบอกว่าตัดบ๊อบเท บ๊อบเททุยประจำที่นี่เขาก็เบื่อว่ามันมัน มันยาวแล้วมันมันมันจะบิดตัวหน่อยใช่ไหม นี่ก็วันนี้ก็อยากจะตัดเป็นตรงเลย นะครับตรงทีนี้ถ้าตรงเฉยๆเนี่ยมันจะกระด้าง มันจะเป็นนักเรียนนะครับเราก็ตัดให้มันเลย ยก graduation คือยกทุยไล่ขึ้นมาหน่อย ก็ความเหมาะสมก็อยู่ที่ทุยกลางนะ มาดูครับผมจะตัดง่ายๆเลย ตัดหาฐานความยาวก่อนนะ นะครับความยาวตัดเสร็จแล้วให้เหลือแค่นี้พอไหม สั้นไปไหม เข้าครึ่งคอไปเลยเอาลุย นะครับก็ ตัดเลย นะครับ วีข้ามหูนะครับกดเหนือใบหูให้มันกระเดิดหน่อย แล้วก็ตัดไปเลยครึ่งคอเลย ตัดไปเลย นะครับก็ไปเลยครับไปเลย ไปเลย ตัดครึ่งคอไปเลย ดีมาเลย ตัดไปเลย โชะ โชะ ทีนี้เราก็จะมายกอะไร ยกทุยขึ้นนะครับ แบ่งผมอะไร มุมฉากขึ้นครับ ยกขึ้น เอาชั้นที่สามยกขึ้นมา สี่สิบห้าองศานะครับยก ดึงแล้วก็ตัดครับซิกแซก มา สี่นิ้ว ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ชั้นที่สามต่อชั้นที่สาม ยกขึ้นมา แล้วก็ยกเช็คไม่มี ไม่มีก็ผ่าน เอาละชั้นที่สี่ ยกสี่ห้าองศาสับแซก ชั้นที่ห้า ชั้นที่หก โอเค ชั้นที่สี่ ด้านซ้ายยกขึ้นมาสับแซก ที่ห้า ชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด โอเคนะครับแล้วก็มาเลย ชั้นที่สี่ด้านข้าง ชั้นที่ห้า ชั้นที่หกแล้วก็ชั้นที่เจ็ด ทีนี้เช็คเช็คแนวอะไร ตัดแนวนอนยกเช็คแนวตั้ง ที่หนึ่ง ที่สอง ตอนเช็คก็เช็คเท่าไหร่ สี่ห้าองศาเหมือนกัน ครับเพื่อต้องการให้อะไร ให้มันมีความทุยที่สี่ห้าองศาคือทุยกลางนะ ถ้ายกเก้าสิบองศามันจะเป็นทุยสูงทันทีเลย นะครับเรื่องความทุยก็ต้องแม่น เรื่ององศาก็ต้องเป๊ะ มันถึงจะไม่พลาดนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะอะไร layer ขึ้นไปชั้นที่หนึ่งไม่ต้องยุ่งมัน ชั้นที่สอง ลงมา ยกสี่ห้องศา สับ ชั้นที่สาม ไปปลายออก ลงมาเลย ข้างหน้าสไลด์ขึ้นมาพออะไรนะสักกลางจมูกแล้วกันประมาณนี้ อยู่ไปสักสามเดือน ผมนะครับแสกข้างนี้ เราแนะนำช่างใหม่นะให้ยืนลุก หลังลูกค้าเลยยืนหลังลูกค้าด้านซ้ายเนี่ย นะครับลูกค้าบอกว่าเอาประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัด mark ไว้ก่อนก็ได้เนี่ยตัดทั่วไว้ก่อน หา guideline ไว้ใช่ไหม แล้วเราก็อะไร ยกผมเท่าไหร่ สี่ห้าองศาแล้วก็ตัด พอดีแล้ว หรือก็กรีดไปทีละแถวนะ แถวที่สองนะครับกรีดไป โน้มผมไปด้านขวานะเพื่ออะไร เพื่อให้ผมมันสไลด์หน้านะ นะครับ ช่างใหม่ไม่กล้าตัดนะสไลด์หน้า เรียนน้อยซ้อมน้อย ลูกค้าบอกให้ตัดปัดตัดปัดก็ตัดไม่ได้ก็ไม่กล้าตัด นะครับเรียนเยอะๆหน่อย มันถึงจะกล้าตัดนะ ทำไมช่างใหญ่ตัดตัดตรงอ่ะ เพราะว่าลูกค้าผมบางอ่ะตัดตรง มันจะได้มีเนื้อผมหนาๆหน่อยไหม ปลายผมมันจะได้ไม่บางแล้วไง มันเป็นลูกผสมนะ ไม่ยาก ตั้งใจเรียนไป เห็นไหม ผมสไลด์สวย สวยงามผมไม่บางลงกว่าเดิมนะ ผมจะหนา มาดูด้านข้างทีนี้ กรีดสักสองแถวพอทะแยงทะแยงหน่อย นะ บีมาใกล้ลายอยู่นี่ตัดตรงตรง ตรงแต่เฉียง นะ หวี สับแซก ตัวผมเก้าสิบองศาแล้วสับแซก ดีไหม
ยังไม่สองเลย
แบ่งเป็นอะไร ฮอตชู ยก
แล้วอย่างนี้ห้าอันนี้คือเราเราได้มา
เชื่อม เช็คเชื่อม
ได้แค่ห้าอัน
เอาหน้ากากไว้หน่อย เอาออกไปก่อน
ถ้าไปถอดมาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตอ
ใช่ใช่
ขึ้นแบบ
ชอบถอดได้
ขึ้นแบบเยอะมาก มสองวันนี้แค่
หาแสกเดิมไม่เจอนะแสกเขาอยู่นี่
แค่นี้ก็บอกว่า
เราดูถ้าเราถ้าเราจำไม่ได้เราเราทำไง
ถึงรอบนี้น่าจะนั่ง
เราก็ลองหวีลงไปข้างหน้าดูมันจะมันจะเห็นรอยสไลด์เราอยู่นะ เราก็จะเราก็จะทบทวนความจำอ๋อเรา เคยแสกไว้ตรงนี้ครับ บางทีถามลูกค้าบ่อยๆก็อายเหมือนกันนะ นะครับเพราะว่าอะไรเออพี่เขาก็เพิ่งบอกเมื่อกี้ ที่เราจะมาเก็บรายละเอียดนะ ผมตัดทำไมถึงต้องมารื้อผ้าออกอ่ะ ผมต้องการจะดูกรอบทรงที่มันที่มันชัดเจนนะ ถ้าเราไม่รื้อผ้าออกนะมันจะมันจะผ้ามันจะเป็นหนุนนะ ไปดันเส้นผมไปดันกรอบทรงให้อะไร ให้ไม่เห็นกรอบทรงที่แท้จริงนะอ่ะทีนี้ เราจะมาเก็บรายละเอียดนะ หวีอะไรครับใช้หวีทันทีนะลากลงมานะครับลากลงมา ลากลงมา ศูนย์องศานะ นะครับ ค่อยๆลากนะเพราะอะไร ผมมันชอบไปซ่อนอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งใดนะ ถ้าใดมันจะไม่เจอ นะครับก็ตัดเลย ตัดลงไปเลย
ลิปยานี่ต้องสอบเข้าหรือเปล่าคะ
โชะ
สอบค่ะ
โชะ
บริจาคไหนอะ
โชะนะ
อนุบาล
ไม่น้องน้องต้องสอบไหมหรือว่ามาจากที่เคยได้เลย
เออเมื่อเมื่อคืนมาจากที่แต่ถ้าเข้าไปสอบสอบค่ะต้องติด
อ๋อต้องสอบก่อนใช่ไหม
แต่ถ้าเด็กเด็กนอกนอกพื้นที่
ต้องสอบอยู่แล้ว
ต้องสอบ
อืม
แต่ถึงจะเอาเข้าไอ้นั่นอะอนุบาลใช่ปะ
ค่อยๆตัด
ไม่แต่ว่าอนุบาล
ไม่เลย
อ๋อ
เขาจะมีเคส
ก็นึกว่าเขาจะแบบรันไปเรื่อยแบบว่า
ไม่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไหม
ถ้าปหนึ่งสอบ
นึกว่าแบบว่าได้สิทธิ์แบบไม่ต้องไปสอบอีกเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณสงสัยสองน่าจะได้ทุกอย่าง น่าจะได้ทุกอย่าง
สองเหรอ
ถ้าปโทนะ
สองไม่เอามันนี่
ไม่ได้หรอก ลองลองถามเขาดู
ตัวตัว
หมื่นกว่า
ก็ได้ มันน่าจะ
มันซ่อนอยู่เนี่ย ลากลงมา
ความที่เด็กมันเยอะมากเนาะต้องไปหาสองที่เลย
คุณ ลูก
ลากลงมา
เอาเข้าไม่รู้เอาเข้า เอาเข้าวิทยา ที่มันปหนึ่ง เขาไปสอบแต่เขาไปสอบก่อนแต่ว่าเด็กมันเยอะ
ใช่ใช่
ตอนนี้รุ่นรุ่นอะไรแล้วเนี่ย
จริงๆสารศาสตร์อะใกล้บ้านมากเลยอะ ใกล้มากเลยปากซอยนู้น
ถอย
แต่เขาบอกว่ามันไม่โอเคไง
ถอย
มันวิบัติใช่มันวิบัติมากค่อนข้างมาก
เข้มเข้มเข้มเนี่ยเลิกสอนที่นั่นเลย
เขาสอน เขาสอนอยู่แล้วเขาเลิกสอน อืม
ตอนนี้เป็นอาจารย์ที่มสว สารวัตร
แต่ว่าเด็กโตเหมือนกันหมดเหมือนกันนะเด็กโต
แต่มีใครที่สอบ อืมวิทยาบอลประถมมาอยู่ข้างหลัง มัธยมอยู่ข้างหน้า มันงง
กำลังเล็งวิทยากับอำมาตย์
อามาเออพี่น้อง
เออ แต่ว่าแรกๆเขาให้เขาให้จัด
สั้นกว่านี้ก็หน้าบานแล้ว เราก็ต้องเอา ให้มันพอดีพอดี
ก่อนก่อนหน้านี้อ่ะน้องอ่ะ
อย่าสั้นมาก
ลูกพี่สาวเรียน แล้วเขาย้ายไป
ทีนี้เราก็จะมาทำการอะไรสไลด์ผมออกนะ ส่วนไหนอะ
ได้ด้วยเหรอ
ตัวไหนถ้าเราว่ามันมองไม่สวยอะ ก็อยู่บริเวณอะไร หลังใบหูตรงนี้
เพื่อนได้ไหม
ชั้นที่หนึ่งมันหนาไป
เพื่อนทุก
ห้าม scissor ออก
แต่ว่ามันไกลจะไหวหรือเปล่าเวลาไปส่ง
ชั้นที่ละชั้นที่สอง มันบวม
แต่ก็เหนื่อย
อืมเด็กจะไหวด้วยไหมเราจะไหวด้วยไหม ติดใช่ไหม
อามาเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามกับลาดเป็ดด้วย
ถ้าติด
ชั้นที่สี่ ตรงนี้หนา หนาออกนะ บีบให้มันแคบลงท้ายๆ ให้มันบวมอยู่ด้านหลังตรงทุยเนี่ย
แสดงว่าเขาไม่เห็นตาม
นะครับ ข้างนี้เหมือนกัน มาจับสปริงคัท
น้ำเหนือเรียน
เลือกช่อไหนที่มันหนาทึบๆบิดไปด้านซ้ายรอบหนึ่งกรีดออก ทำทีละชั้นนะสวยแล้ว
เพราะว่ามันเขาถึง
จับบิด spin cut
แต่ตรงนั้นคือเขาไม่
กรีดออก
ก็ตรงนั้นเลยอ่ะตรงวัด
ไปอยู่แล้วอะ
spin cut
วัดหนองใหญ่แล้วอะ
สไลด์ออก เฉพาะจุด พอ อย่าบาง เดี๋ยวมันเลยสวย หมายความบางเกิน
เพราะว่าขนาดมันยังติดเลยอะแล้วไปตรงนู้นจะรอดไหม
สวยหรือยัง
สงสารเด็ก
ผมย้อนไหมย้อนเอาออก
ติดแบบนรกแตกมากเลย
ย้อนเอาออก พอแล้วหวานแล้ว ตรงไหนอีก
สมัยเรา
หลังไม่หูอ่ะ
ตอนนั้นเรียนวิทยา
ชั้นที่อะไร ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่อะไร
ตอนนั้นต้องอะไรรับส่งส่งเช้าเย็น
ชั้นที่สองนะครับ
จะบอกเลย สอง
Half scissor reverse
อืมเขาบอกที่นั่น
อืมใช่
ทาง เข้มงวดอะไรเงี้ย เออทั้งที่มันเป็นเครือเดียวกันทำไมยังทำให้มันวุ่นวาย
สไลด์ สวยแล้วด้านหลัง ดูด้านข้างทางนี้ อ่าอันนี้ก็หยิบมาเลย spin cut สไลด์ มา spin cut
อันนี้คือโสดเรียนปกตินะ
อีกนิดนึงมันหนาไป spin cut back scissor ไม่ได้ตัดมาสามเดือนแล้วก็จะมีความหนา หนาทึบแล้วก็มา สไลด์ให้มันผิว ให้มันหวาน ให้มันเป็นรูปเป็นทรงนะ บริเวณนี้ก็จับเลย จับพลิกเลยครับ พลิก สไลด์สั้นขนาดนี้เรายกกระบังยังได้เลย แต่ว่าปัดเนี่ยจะเป็นธรรมชาติเพราะจะปัดง่าย ปัดแล้วเสยมาหลังบ้านได้ เมื่อกี้ลูกค้า เขาชื่อคุณจุ๊บแจงนะมาจากนนทบุรี ไปตัดกับช่างประจำ ช่างใหม่ ลูกค้าจะได้แบบเนี้ย ช่างใหม่ทำให้ไม่ได้ ต้องวิ่งมาหาช่างใหญ่ให้ช่างใหญ่ตัดสไลด์ให้ นะครับเล็กๆน้อยๆพวกนี้อย่ามองข้ามนะทำให้มันได้ เห็นดูดิหวานไหม หน้าเห็นไหม หวานเจี๊ยบ ไม่ไม่หนาด้วยไม่ทึบด้วย ลมเป่าๆสมมติว่าพี่ก็ไปเดินริมริมทุ่งแถวนครปฐม ไปดู ต้นรวงข้าวนะลมปลิวมาก็จะ สะบัดมาข้างหลังเห็นไหม ก็จะสวย เหมือนรวงข้าว ที่มันพิ้วสวายไปตามอะไร ไปตามลมครับ นะ เห็นไหม ตรงไหนที่มันไม่สวยก็ point point cutting นะ ช่างใหญ่ตัดทุกวันนะทรงเนี้ยทรงทำมาหากินเลย นะเทคนิคก็สอนไปหมดแล้ว
ก็เหนื่อยแล้ว
ก็ไปต่อยอดต่องานเอา นะครับเห็นไหม ความทุย ทุยไปถึงไหนอ่ะ นู่นถึงศาลายานะ
เวลายังไงไม่ถึง ตอนเย็นแล้วแหละ
เอาข้อข้อจกหน่อย จกกระจกกระจก ตรวจดูนะซ้ายขวาเท่า ฐานทรงเท่ากันไหม อ่าดูความยาวครับพี่ ความยาวพอดีไหม ยาวไปไหม
เห็นเห็น กำลังดีค่ะ
กำลังดีอ้าวครึ่งคออ้าวได้เลย
ค่ะ เข้าโครงหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ให้ลูกค้าถอดแมสออกแป๊บหนึ่งนะเพราะอะไรเราจะตรวจเช็คบริเวณ หลังใบหูหน้าใบหูอ่ะเพราะว่าผมอะไรมันจะเกิดการยืดตัวมาเล็กน้อยนะ แล้วก็ใช้นะครับ ปัตตาเลี่ยนเก็บช่วยก็ได้นะนิดนึงนะ นะครับนิดๆหน่อยๆทำไมต้องถือปัตตาเลี่ยนมา เพราะเราจะไปเก็บ นะครับเก็บอะไร เก็บผมย้อนข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยย้อนตรงเนี้ยนะจัดการไปเลย แล้วก็จะถือโอกาสนะครับ ใช้ปัตตาเลี่ยนเก็บฐานทรงไปด้วยก็ได้นิดๆหน่อยๆที่มันแพรมออกนะครับที่มันยืดตัวมานิดนึง มันเดินโดนความร้อนโดนแปรงดึงออกมามันก็จะคลายตัวมานะ แล้วก็ในเมื่อเรารู้นะครับเราก็รีบเก็บ นะ จะได้รู้ว่าเอ๊ะทำไมเขาตัดผมคมจังกรอบทรงอ่ะ มันคมเพราะปัตตาเลี่ยนมาจิกนี่เอง นะครับ แต่อย่าใช้เยอะใช้นิดเดียวเก็บที่เหลือๆออกอ่ะ ไม่ใช่จิกซะเป็นนักเรียนไปเลยเงี้ยลูกค้าก็บอกโอ้ยฉันไม่อยากจะกลับไปย้อนอดีตนะ ฉันอยากจะเป็นผู้ใหญ่สวยๆ ตรวจดูความหนา โกยมาหลังบ้านดู ถ้าเจอลมมันสะบัดมันมันจะเลยไหม เลยไม่เลย เลยไหม ลากมา ลากยังไงก็ไม่เลย ถ้ามีเลยก็เก็บออก ตัดทุกเส้น โผล่มาก็โชะเลย ดูดีดูดี นะครับ ตรงไหนมันไม่สวย ผมมองตรงนี้มันไม่สวยเลย ขออีก ขอบทรงต้องซอฟต้องนุ่ม อย่าให้มันแข็งกระด้างนะ นะครับ point cutting มันชื่อ point cutting นะ พอย พอย มา
อะไรตัดผมอ่ะ โค้งกอง แบบนี้ ป้าเลยนะ
ตรงนี้หนาไปนิดนึง
แม่ อยู่ว่า
ห้ามเสื้อออก
แม่อยู่ที่นี่ปะอยู่วงสว่างเหมือนกัน ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้ทำทำ ก็ทำ
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณเล็ก นครปฐมนะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ เป็นครั้งที่ไรแล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทรงนะก็ถึงต้องถ่ายนะ ถ้าเป็นบ๊อบเทก็ไม่ถ่ายแล้ววันนี้ก็ อ่ะเปลี่ยนทรงใหม่ก็ต้องถ่ายให้ดูหน่อย ว่าถ้าหน้าตาประมาณนี้นะครับควรจะตัด ให้มันได้ทุยสวยๆตัดยังไง ก็ขอให้คุณเล็กนะครับอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับ รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ฉีดวัคซีนแล้วขอให้แข็งแรงเหมือนเดิม แข็งแรงกว่าเก่า ลูกค้านะครับเริ่มเหงื่อออกแล้ว นะครับ แล้วก็ใช้อะไร แล้วก็ใช้ลมเย็นอ่ะครับเป่าไปที่ศีรษะลูกค้า นะครับแล้วก็หาแว็กหอมๆนะครับมาใส่ให้ลูกค้าสักหน่อยนะ
ขายของในออนไลน์
นะครับแว็กยี่ห้ออะไรก็ได้หอมๆแพงๆหน่อย แล้วก็อะไร
ตอนแรกขายอาหาร
นวดที่ฝ่ามือ นะครับเพื่ออะไร เพื่อให้มันเกิดความร้อนและก็ ไม่เป็นก้อนนะนะครับ
นานยัง
แล้วก็ขย้ำ
อ่าแล้วก็เลี้ยงเด็กก็
ขยุ่ม จะให้ยุ่งได้โวลุ่มเพิ่มขึ้น นะครับหรือจะเอาเรียบๆอ่ะ
ลูกแม่เหรอ
ก็โกยๆมาโกยๆมา โกยๆมาหลังบ้านนะโกยเบาๆโกยแรงลูกค้าก็เจ็บอีก นะ
สองขวบแล้วแหละ
คิดซะว่าเป็นหัวของเราอ่ะ เราอยากได้ทรง ทุยอ่ะป๊อปทุยอ่ะเราก็ต้องตัดให้ทุยสวยๆนะ เห็นลูกไล่ไหม
นี่นี่ตัดเลยหรือยัง
สวยๆ
ยัง หมุนมาก็ได้
การ cutting นะครับ ช่วยตรงนี้นะครับแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรรู้ไหม
อันนี้นะเขาไว้อะ
สีผมเขาเนี่ย สวย นะครับมันมีอะไรมีผมดำมีมะฮอกกานี นะครับทำให้อะไร ทำให้สีมันมีมิตินะครับมีอะไรมี texture
กลับมาแล้ว
เห็นไหม อ่ะวันนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะลาไปก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย